สวัสดีครับ ในช่วงเช้าวันนี้ เราก็มาออกกำลังกายนะครับ โดยใช้ไม้พลอง นะครับ ไม้พลองนี่ก็ ความยาวนะครับ ก็ขอให้ ความยาวเนี่ยอยู่ระดับ จักแร้นะครับ หรือว่า <laughs> เขาเรียกว่าช่วงวางแขนของเรา นะครับ แล้วก็การเลือกไม้พลองนะครับ การเลือกไม้พลองก็ ควรเลือกเป็นไม้พลองที่กลมนะครับ หรือว่าใครที่ พอจะซื้อไม้พลองได้เนี่ยนะครับ ก็ให้ซื้อในลักษณะ ที่ มีขายทั่วไปตามท้องตลาดนะครับ หรือว่าใครที่ไม่มีงบก็ใช้ ไม้ธรรมดาก็ได้นะอาจจะเป็นไม้ไผ่หรือแม้กระทั่ง อาจจะเป็นในเรื่องของ PVC นะครับ PVC ก็ได้นะครับเอามาทำเป็นไม้พลองในการออกกำลังกาย และท่าแรกนะครับที่ผมจะพาออกกำลังกายในวันนี้นะก็จะเป็นท่ายืด โดยใช้ไม้พลองนะครับ โดยใช้ไม้พลองเป็นหลัก การใช้ไม้พลองก็ ท่าแรกนะครับ ก็เป็นการเขาเรียกว่าเงยดูดาวนะก็คือว่า เราเงยหน้านะเพื่อที่จะไปดูท้องฟ้า นะครับ ท่าเบื้องต้นในการยืดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะจับ นะครับ ให้อยู่ ข้างขานะครับ ลักษณะอย่างนี้ นะแล้วก็ยืดไปข้างหน้า นะครับ ให้อยู่ระดับไหล่นะครับ ระดับไหล่ของเรา ครับ หลังจากนั้น ก็ค่อยๆสายตาของเราเนี่ยนะครับ ก็ จับจ้องไปที่ไม้พลองนะครับ เมื่อไม้พลองขึ้นไปเนี่ยนะสายตาเราก็ไปตามระดับนะครับ เดี๋ยวจะมาดูนะครับ แล้วจังหวะลงเนี่ย สายตาเราก็จะลง ไปตาม ระดับของไม้เช่นกันนะครับ มาดูท่าแรกนะครับ ในท่าออกกำลังกายท่ายืดเส้นท่าแรกนะครับ ท่าพื้นฐานนะครับ จับไม้พลองนะครับ ขึ้นมาระดับหัวไหล่นะทั้งสองข้าง จากนั้นนะค่อยๆเบี่ยง ไม้พลองขึ้นไปด้านบน พร้อมกับสายตาเราเนี่ยมองไปข้างบน ค้างไว้อยู่ประมาณ 10-15 วินาที นะครับหลังจากนั้นก็ค่อยๆเอาลง นะครับ การเอาลงเนี่ยสายตาเราต้องจับจ้องที่ไม้พลองตลอดเวลานะครับ แล้วก็เหมือนเราอยู่กับปัจจุบันน่ะนะ เป็นการฝึกสมาธิไปด้วยนะครับ จากนั้นเราก็มีการโยกเล็กน้อยเพื่อให้ขยายเส้นเอ็นนะครับ หรือว่าขยายเส้นของเรา นะครับ ต่อมานะครับ เป็นการดึงขึ้น ดึงขึ้นก็ดึงตรงๆนะครับ ดึงลักษณะโค้งตรงๆอย่างนี้ นะอย่าดึงขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ สายตามองไปที่ไม้พลอง นะครับ สายตามองไปที่ไม้พลอง ยืดไป ค้างไว้อยู่ประมาณ 10-15 วินาที นะครับ แล้วก็ลง นะครับทำแบบนี้ซ้ำๆนะครับ